เอาละเดินต่อ หมดไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรยังไม่พอนะครับ
ร้อนหมื่นสองวิดีโอนะครับ
สามลิตรจะพอหรือเปล่า โอ้ โชว์เดียวพวกนี้เจ้าโชว์เดียวอย่าไปทำไม่ดีไม่ร้ายเขานะครับ โอ้หมดเต็มอีกแล้ว
แค่น้ำมัน สามารถดูดขึ้นได้ก็พอแล้ว
ดูดขึ้นได้ก็น่าพอน่าจะโอเคแล้วพี่
อ่าโอเคก็
สองขวดน่าจะโอเคมั้ง
เอาลองกลับลงเลยก็ได้ครับ
สามลิตร
อ่า
เผื่อน้ำไหลหรือเปล่า
อ๋อ
ยังไม่ไหล ลองเปิดแอร์ไหมครับอ่ะเอาพี่เปิดแอร์เลยครับ ก็เติมน้ำไป สองขวดแล้วนะครับก็จะ ลองเปิดแอร์นะครับตอนนี้
เราจะตลาดกัน
แนวทางการติดตั้งนะครับ ตัว N เอ็นเชฟ นะครับ
เอ็นเซฟ
อ่าสองพันสิบหกครับ
เอ็นเซฟ
เราต้องเปิดแอร์นะครับ
เอ็นเซฟ
พี่เขาก็จะเปิดแอร์ด้านในนะ ครับ
N N ย่อ
แปลว่าอะไร
N แปลว่ายังย่อ
จบ
save ก็คือว่า
จุดสิ้นสุดในการ save
ประหยัดดี save
อืม
จุดสูงสุดในการ save
อ่าอันนี้ครับ
ลองดูว่า
เออ
อ่าครับ
น้ำน้ำหลุด
น้ำดูดขึ้นหรือยังนะครับเดี๋ยวตอนนี้คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานนะครับ
เอาเราจะดูยังไงน้ำดู
แอร์เรา
อ่านดูแล้ว เห็นเลยแล้วเห็นเห็นเลยแล้ว
ก็ดู ดูจากแผงไง นะฮะ ก็จะมีน้ำ ไหลลงตรงตะแกรงนะครับอ่าไม่แน่ใจเห็นชัดหรือไม่นะครับ ช่างแมวก็พยายามจะถ่ายให้เห็นนะครับ อาจจะโอ้มืดนะฮะ
ม่านแอร์ มีน้ำรั่ว อยากรู้ไม่ได้
ไม่มี ก็เขาควรระวังต้องเช็คน้ำนะครับไม่ไม่ไม่มีน้ำรั่วนะครับ ตามที่ที่เขาบอกมา
ไม่ได้มันหมายความให้มันแก
ตอนนี้เราก็ประมาณนี้อยู่ตอนนี้ก็
เจ้าสปริงค่อยนะค่อยตัดเขาเส้น
นี่ก็ยังไม่ได้โป๊ปูเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ
ที่ด้าน
ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ น้ำก็ไหลดีแล้ว
ลมอุ่นไหม
อุ่นครับอุ่น
ตะกี้ลมร้อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้พอ พอโดนนี้ไปลมมันจะเปลี่ยนละ
อืมแล้วก็จะ
กัดของจากเมื่อกี้ จากนี่ครับเอียงเอียงดูเมื่อกี้เท่าไหร่สามสิบแปดใช่ไหม
อ่ะ
สามแปดสามเจ็ดสามแปด
อ่ะก็มีวัดลมนะครับ
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
นี่วัดไอ้นี่วัดองศาวัดอุณหภูมิ
อ่าตอนนี้เหลือสามสามพี่
ไปไปเรื่อย
สักพักแล้วครับ มันต้องรอน้ำเย็นได้ป่ะพี่
ยิงยิงไปเรื่อย
ก็ เอ่อถ้าน้ำเย็นมันก็จะเบาลงไปอีก
อ่า รอน้ำเย็นจากคอยเย็นแอร์นะครับ
แต่ตะกี้มันเท่าไหร่ตะกี้เราวัดตอนแรกเท่าไหร่สามสิบแปดใช่ไหม
สามแปด
สามสิบแปดนะครับก่อนหน้านี้
อ่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้สามสี่ครับ
อ่า
ยิงไปเรื่อย
อ่าตอนนี้อ๋อ
ถือว่าถือว่าลงมาเยอะนะ
อ๋อยังยังพี่ตอนนี้สามเจ็ดอยู่พี่
ยิงไปเรื่อย
เพิ่งตาสตาร์ทครั้งแรกมาพี่ เมื่อกี้ตอนแรกสามสองสามสี่วิ่งขึ้นเรื่อยๆพี่
เท่าไหร่
ตอนนี้สามเจ็ดอยู่ครับ น้ำยังน้อยอยู่วะพี่
อืม
มัน ต้องไหลมากกว่านี้ไหมครับ
น้ำน้ำมันยังไม่เย็นไง
อ๋อตอนนี้อาจจะเป็นที่น้ำยังไม่เย็นนะครับ
แต่มันมีน้ำแล้วแหละได้แล้วแหละโอเคก็ถือว่า
ครับครับน้ำไหล ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่
เดี๋ยวไปวัดภายใน
ครับ อ่ะครับพี่ทดลองวัด ด้านในนะครับต้องรอน้ำเย็นจากคอย
เราเปิด test ไว้ก่อน
เย็นแอร์ทีครับ
ก็เดี๋ยวระหว่างที่
ครับ
ช่างทำเสร็จตัวอื่นอ่ะก็ก็มา
ครับ
test อีกที
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวโป๊ปูนอ่าเปิดทิ้งไว้เลยครับ
อ่าอันนี้เปิดทิ้งไว้เลย
โอเคครับ
จะได้ลองลองความเย็นดู
อ่าก็ประมาณนี้อ่ะ อ่ะเนี่ยได้ไหม ครับ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ ติดตั้ง
ม่านแอร์
แผง เอ็นเชฟ นะครับ เอ็นเชฟ นะครับ
ม่านแอร์
ประหยัด ไฟแอร์ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแล้วกันนะครับ ก็อาศัยความเย็นจาก น้ำนะครับ ของน้ำทิ้งแอร์ครับมามาเติมที่คอยนะครับ แต่ตอนขั้นแรกเติมขั้นแรกต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไปช่วยก่อนนะครับเพราะว่า น้ำแผงจากคอยเย็นแอร์ยังไม่มีมานะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นแนวทางการติดตั้งให้แก่ช่างและประชาชนทั่วไปในการที่จะติดตั้งนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ